ครับสวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุสองกล่องนะครับจากไปรษณีย์ไทยทั้งสองกล่องเลยนะครับเดี๋ยวเอาทีละกล่องนะครับ อ่ะเริ่มกล่องแรกนะครับ ว่าทางบ้านส่งอะไรเข้ามานะครับ นะครับขอให้แพ็คให้ดีแพ็คให้แน่นหนานะครับในการแพ็คนะครับไม่ว่าจะส่งนะครับใช้บริการของอะไรก็ได้นะครับนะบริษัทขนส่งใช้ของอะไรก็ได้นะแต่ต้องดูที่ท่านสะดวกนะครับ นะฮะแล้วก็ไว้ใจด้วยนะ <laughs> นะครับอ่ะ ห่อแรกครับอ่า โอ้โห จากที่ดูนี่หกกล่องนะครับ ใช่ด้วยครับ หกกล่องนี้นะครับ ทีละรุ่นเลยอ๋อแต่นี่กล่องนี้มีสององค์ นะครับ อ่ามีหกกล่องแต่มีทั้งหมดเจ็ดองค์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดองค์นะครับ อ่ะอุ้ยนี่ครับรุ่นนี้เลย รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับ โอ้โหสวยมากๆเลยครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกนะองค์นี้ตอกโค้ดด้านล่างขวามือของ ของเราเองนะของผมนะครับนะครับหรือด้านซ้ายมือของหลวงปู่นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำท่านจะสร้างและปลุกเสกไว้เพียง ห้าพัน องค์ครับแล้วองค์นี้สวยมากๆครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยอดนิยมนะองค์นี้นะครับ ต่อไปปีสามสิบห้านะครับ โอ้โหนี่ก็สวยครับ รุ่นอะไร จี๊ดมากครับแต่ละองค์เนี่ยดูจากผิวนะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษครับ พญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ เนื้อเงินนะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกนะครับณพระราชวังสนามจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อเงินสร้างไว้แค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับแล้วองค์นี้สวยมากจมูกโด่งนิ้วครบนะครับ สวยมากจริงๆครับ เนี่ยต่อโค้ดคมชัดลึกครับด้านหลังนะครับ แล้วที่สำคัญสร้างน้อยมากสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับรุ่นพิเศษเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ งดงามเลยครับนี่ก็ยอดนิยมครับสร้างน้อยครับ ต่อไป นะเร็วหน่อยนะครับ <laughs> พูดเร็วหน่อยนะขออนุญาตพูดเร็วหน่อย นะปีสามแปดเอาองค์นี้ปีสามเจ็ดครับรุ่นนี้ผมชอบมากเลยครับทุกท่านชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัวเลยพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นรอตทครับรอตทรวยเต็มที่นะครับ เนื้อเงินหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดครับย้อนหลังไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมได้รุ่นนี้แหละมาบูชานะของพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับสามารถ พลิกชีวิตผมนะครับแต่ชีวิตท่านอื่นผมไม่รู้จริงๆแต่สามารถพลิกชีวิตจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งของผมเนี่ยแหละครับ นะวันนี้มาโลดแล่นอยู่ในกรุงเทพได้นะครับต้องบอกนะด้วยบารมีของหลวงปู่หลิวนะครับ นะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นหล่อต่อทอองค์นี้สวยมากจมูกโด่งพร้อมเลี่ยมกรอบทองนะสวยๆเลยครับ อ่าต่อโค้ดคมชัดลึกครับรอต่อทอรวยเต็มที่ไร่แตงทองเนื้อเงินปีสามเจ็ดครับ นะสวยมากสวยมากครับ ต่อไป อันนี้อันนี้หายากครับหายากมากนะฮะนี่คือนะครับ เขาเรียกว่าเตารีดหลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะนี่คือหล่อนะครับพระหล่อโบราณพิมพ์เตารีดหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อนวโลหะตอกโค้ดนะครับสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ เตารีดหลวงปู่หลิวเนื้อนวโลหะปีสามหกครับ งดงามเลยครับนะสร้างไว้แค่เพียง หนึ่งพัน องค์ครับ นะงดงามมากมีเนื้อทองฝาบาทเนื้อนวะและเนื้อเงินครับ นะเนื้อนวะนี่สร้าง หนึ่งพัน องค์เนื้อเงิน หนึ่งพัน องค์ครับและก็เนื้อทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทนี้ไม่เกิน สองพัน องค์ครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะแล้วเป็นนะครับพิมพ์เตารีดเหมือนของหลวงปู่ทวดนะครับ นะท่านจะสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ นะเตารีดหลวงปู่หลิวเนื้อนวะครับหายากแล้วก็สร้างน้อยด้วยครับสวยมากนะครับสวยมากๆเลยอ่ะต่อไป นี่ครับชุดนี้จิ๋วจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับอ่ะที่ตกลงมานี่ก็คือ นี่คือพระนาคปกนะรุ่นแรกครับทุกท่าน พระนาคปกรุ่นแรกครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองเป็นรุ่นแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะครับตอกสองโค้ดด้วยนะครับ นิยมมากครับ เป็นตอกสองโค้ดนี่พิเศษนะครับจะตอกสองโค้ดเหมือนกับเนื้อทองคำเลย นะครับนะตอกด้านในยันและก็นอกยันครับสองโค้ดเนื้อนวโลหะพระนาคปกปกป้องคุ้มภัยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับเนื้อนวะพร้อมเลี่ยมทองนะครับฝังเพชรสวยๆเลยครับรุ่นแรกครับปีสามห้า นะครับ ต่อไปจิ๋วจิ๋วอีกหนึ่งองค์ โอ้โห สวยมากครับนี่คือเต่าจิ๋ว นะครับรุ่นเปิดโลกครับ เนื้อทองแดงนะเดี๋ยวนะดูบล็อกกันนะน่าจะบล็อกทองคำครับใช่ด้วยครับเป็นเนื้อทองแดงบล็อกทองคำนะครับ หน้าหนุ่มนะบล็อกทองคำพิมพ์หน้าหนุ่มเนื้อนะครับปี สองพันห้ ร้อยสามสิบเก้า เปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายครับเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับทุกท่านนะจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวอีกหนึ่งรุ่นครับ นะพญาเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับงดงามมากจริงๆครับ อ่าต่อไปหกองค์ละองค์ที่เจ็ดองค์สุดท้ายนะครับของกล่องแรกนะครับยังเหลืออีกกล่องนะยังเหลืออีกกล่องนะอย่าเพิ่งกดไปไหนนะครับ อันนี้กล่องแรกก็จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วมากเลยครับ <laughs> นะพี่ๆบอกโอ้โหเข้ามาทุกวันเอาเงินที่ไหนจ่ายนั่นแหละครับจะเอาเงินที่ไหนจ่ายครับนะก็ต้องนะครับให้พี่ๆเช่าไปนี่แหละนะครับนี่คือพญาเต่าเรือนแช่น้ำมนต์นะรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากล่าสุดก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับนะโทรมาเล่านะประสบการณ์ให้ผมฟังว่านะที่เช่าจากผมไปคือรุ่นแช่น้ำมนต์รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีครับท่านประสบอุบัติเหตุครับ นะรถนะถลายตกข้างทางต้องบอกว่ารถบี้เลยครับแต่ปลอดภัยแคล้วคลาดครับนะต้องบอกเลยว่าสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่ รุ่นนี้ปลุกเสกยาวนานครับ นะจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมชัดลึกพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำเข้ารูปสวยๆเลยครับ นะสวยมากครับสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีครับ นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับนะพัสดุกล่องแรกเจ็ดองค์นะเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับก่อนนะอ่าต่อไปกล่องที่สองครับ ชมกันต่อยาวๆนะครับองค์นี้กล่องนี้จากไปรษณีย์ไทยเช่นเดียวกัน ส่งมาชื่อผมนะครับชัดเจนพงกรสนสง่ารัตนะนะครับ สดสดร้อนๆครับ แพ็คให้ดีอ่าแพ็คดีครับ ใส่กล่องมาอย่างดีครับนี่ อ่ะ นะห่อนี้จะมีกี่องค์ครับ กล่องใหญ่มากเลยนะองค์ใหญ่หรือเปล่าครับ <laughs> กล่องใหญ่มากเลยครับมากล่องเดียวครับ โอ้โห มาสององค์ครับ นะมาสององค์ครับอ่ามาดูองค์แรกนะครับทุกท่าน นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นมหาลาภครับนี่ครับมหาลาภมหาโชคนะครับเนื้อนวะครับต่อโค้ดด้านล่างซ้ายมือเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกรุ่น มหาลาภในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับต่อโค้ดคมชัดลึกครับนิ้วครบจมูกโด่งเลยครับ มหาลาภครับ เนื้อนวะโลหะ สร้างปีสามหกนะครับสร้างแค่เพียง สี่พัน องค์ครับ มหาลาภครับสวยเหลือเกินครับสวยเหลือเกินดูครับผิวเข้มๆครับ นะชื่อดีเป็นมงคลครับรุ่นมหาลาภปีสามหกเนื้อนวะครับโอ้ยสุดมากครับ นะสุดจี๊ดเลยครับ โอ้โหแล้วองค์นี้ก็ยอดนิยมครับทุกท่านนะครับนี่คือพญาเต่าเรือน รุ่นปลดหนี้ครับเดี๋ยวมันไล่บล็อกกันนะบล็อกอะไรครับ ด้านซ้ายห้านิ้วด้านขวาห้านิ้วนี่คือบล็อกทองคำครับ นี่ต่อโค้ดมุมบนคมชัดลึกนี่คือบล็อกทองคำครับจมูกโด่งนิ้วครบสิบนิ้วยาวๆครับ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะครับกระไหลทองลงยาสีแดง น้ำเงินครับ หรือแดงฟ้า <laughs> แดงฟ้ามั้งนะครับปลดหนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บล็อกทองคำนิยมครับพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองคำนี่ครับบล็อกทองคำยันด้านบนซ้ายและขวาจะไม่ทะลุนะครับใช่ด้วยนี่ครับจะไม่ทะลุที่บ่าของเหรียญนะครับ นี่ฮะยันที่กากบาทตัวนี้นะ จะมีปีกออกไปด้านซ้ายนะครับเส้นไปซ้ายไปขวานะครับยันจะไม่ทะลุที่บ่านะครับชัดเจนมากนี่คือบล็อกทองคำครับยอดนิยมนะครับ ปลดหนี้ปี สี่สิบ บล็อกทองคำครับ โอ้โหสวยมากครับทุกท่านโอ้มือสั่นเลยครับ นะ โอ้โหสวยจริงๆครับวันนี้นะพระเครื่องนะครับที่เข้ามาวันนี้พัสดุสองกล่องนะครับ นะจากสองท่านนะจากสองจังหวัดครับ นะฮะมาจากราชบุรีกับ พระรามสองครับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าองค์ครับ ทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์นะครับ ผมจะเปิดให้ประมูลนะที่ช่องโบ๊ทโอฮาน่าเปิดประมูลนะครับเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลพิมพ์ไปเลยใน YouTube นะครับเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลนะครับทุกวันนะครับนะทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับแอดไลน์กันเบื้องต้นได้ก่อนเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ นะวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องต้องลาแล้วครับนะครับรวยๆเฮงๆครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ